และตอนนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูนายพล สาขาปั๊มปตทสำราญแยกเทคนิคยโสธร กินเข้าไปจ้า นี่คือบุฟเฟ่ชาบูในราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ที่มีทั้งอาหารทะเล เนื้อหมูและของทานเล่น แบบไม่อั้นกินกันไปแบบจุกๆเลยค่ะ และสำหรับเด็กๆที่สูง เก้าสิบ เซน กินฟรีด้วยนะจ๊ะ พอเข้ามาในร้านก็จะมีบาร์ให้ตักอาหารแบบนี้เลย และอาหารของทางร้านนะคะ บางส่วนก็จะมีน้องๆพนักงานน่ารักนำมาให้ค่ะ ของทานเล่นก็มีกันแบบไม่อั้นจุกๆเลยนะคะ ทั้งซูชิแบบนี้เลย แล้วนี่ค่ะ จุดบริการเครื่องดื่ม ทานฟรีไม่อั้นเลยนะคะใส่น้ำเลยค่ะ ทั้งน้ำเปล่าน้ำอัดลมแล้วก็น้ำผลไม้นะคะ แล้วก็ยังมีไอศครีมค่ะ ให้เลือกหลายรสชาติเลย แล้วก็มีขนมหวานมากมายเลยนะคะ มีมุมให้เราเลือก ปรุงน้ำจิ้มตามชอบก็ได้ค่ะ ของทอดก็มีนะคะ ผลไม้ทั้งดองและสดตามฤดูกาลค่ะ และที่ร้านเขาเปิดค่ะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่ม และตอนนี้ชาบูนายพลมีทั้งหมด สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่กุดชุม คำเขื่อนแก้ว และก็นี่เลยค่ะ ใกล้บ้านแอดที่สุดแล้วก็คือสาขาปั๊มปตทสำราญ แยกเทคนิคยโสธรค่ะ น้ำซุปของทางร้านมีใสต้มยำน้ำดำและก็หม่าล่าค่ะ มีทั้งเนื้อสไลด์ สันคอสไลด์ สามชั้นสไลด์ สันนอกหมูสไลด์ หมูหมัก ตับเนื้อวัว ไก่ลาวา แมงกะพรุน กุ้งปลาหมึก มีให้เราเลือกมากมายเลยค่ะ เราก็เอาเนื้อสไลด์มาชาบูชาบูแบบนี้แล้วก็ทานได้เลยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มของทางร้านแอดบอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ทั้งสองแบบ แอดเอามาผสมกันยิ่งอร่อยมากสุดๆเลยค่ะ มีกระเทียมให้เติมแบบไม่อั้นด้วยนะคะ อาหารทานเล่นนะคะ ยังมีกุ้งดอง แล้วก็มีกุ้งซีฟู้ดแบบนี้เลยค่ะ กุ้งดองรสชาติก็อร่อยมากๆ กินได้แบบไม่อั้นจุกๆไปเลยนะคะ กุ้งที่ร้านสดมากและนี่เลยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติแบบจัดจ้านมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทาน และนี่เลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เราเอาลงไปชาบูชาบูแบบนี้ได้เลยนะคะ ยิ่งกินคู่กับน้ำจิ้มของทางร้านนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ซูชิก็สามารถนำมาทานได้อย่างไม่อั้นเลย ชิ้นก็แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยเต็มคำ แอดชอบทานมากๆเลยค่ะ ทานหมดไปเติมได้ใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ ทางร้านจะมีบาร์ซูชิไว้ให้ค่ะ ซูชิของทางร้านเขาก็มีให้เลือกหลายหน้ามากๆเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยมีข้าวผัดด้วย มีลูกชิ้น มีฮอทดอก มีหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้แอดไม่สะใจขอสั่งเพิ่ม ไหนๆก็มานั่งทานแล้ว แล้วก็ใกล้บ้านแบบนี้รสชาติถูกปากแบบนี้ก็สั่งเพิ่มไปเลยค่ะจุกๆ เนื้อสไลด์หมูสไลด์ของทางร้านนะคะ แค่เอามาชาบูชาบูแป๊บเดียวก็สามารถทานได้แล้วค่ะ แอดตามหาร้านชาบูใกล้บ้านที่อร่อยอร่อยแบบนี้มานานแล้วนะคะ อันนี้ถูกใจมากๆเลยใกล้บ้านแอดที่สุดแล้วนะคะ ก็คือสาขานี้เลยค่ะ สาขาปตทสำราญแยกเทคนิคยโสธรนี้เองค่ะ กุ้งดองห่อสาหร่ายแบบนี้พร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้แอดสั่งมาเพิ่มนะคะ ชาบูบุฟเฟ่เปิดใหม่กำลังสุดปัง ทุกคนต้องลองมาทานกันนะคะ